เนี่ยเป็นพี่น้องกันได้ไหม
อืม
ได้ ห้าคนที่ว่าเนี่ยสมมติว่าตัวโครงการเนี่ยอยู่ที่ลาดพร้าวแต่ว่าอีกสี่คนเนี่ยอยู่ดินแดงสุทธิสารเนี่ยได้ไหมได้แต่ต้องมีอย่างน้อยหนึ่งคนที่อยู่ในพื้นที่ของโครงการตั้งอยู่อย่างเงี้ยมันมีรายละเอียดปลีกย่อยซึ่งจะต้องทำความเข้าใจ ผมก็เลยให้นโยบายเมื่อสักครู่นี้ว่า วันที่ยี่สิบเจ็ดหรือวันอื่นใดก็ตามแต่ที่จะเลือกลงมาเนี่ยจะต้องมีคนที่หนึ่งมาเป็นออกร้านโชว์เคสเช่นร้านซูชิวิมลทำยังไงเขียนขอโครงการได้
อืม
สองแสนที่ได้ไปเนี่ยไปซื้อหม้อไปซื้อถังข้าวไปซื้ออุปกรณ์ในการทำซูชิ
อืม
อย่างเงี้ยแล้วอาจจะต้องมีคลินิกในการที่จะเปิดว่าถ้าเกิดสามารถที่จะ ทำโครงการประสบความสำเร็จนี้ได้เนี่ย เนี่ยโครงการต้องเขียนแบบนี้
อืม
สามแผ่นที่ว่าเนี่ยมันประกอบไปด้วยอย่างนี้ หน้าแรกรายชื่อกรรมการหน้าสองวัตถุประสงค์เป้าหมายอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ซึ่งผมเน้นหนักไปที่กลุ่มคนที่จะมาดู ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ได้บอกว่าตัวเลขเนี่ยประมาณสามร้อยคนแต่สามร้อยคนเนี่ยต้องกระจายสัดส่วนไปอย่าง อย่างอย่างเฉลี่ยเท่าๆกันของทุกเขตในกรุงเทพมหานคร
อืม
นี่จะเปิด open สมมติว่าออกข่าวไปสื่อออกเนี้ย
ใช่ใช่มาได้มาได้ครับ
อืม
สามร้อยเนี่ยหมายถึงว่าตามโควต้าหลักที่ที่ให้โอกาสมาดูแต่ประชาชนที่สนใจทั่วไปอาจจะต่างจังหวัดหลักการเดียวกันครับ มาดูได้เลย
อืม
ก็คือเราเปิด
อืม
open ให้คนที่สนใจเข้ามาดูได้
เปิดโอเพนได้เลย ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าเกิดจะประเมิน
ไม่ยาก แต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่มันเป็นเป็นเหมือนกองทุนใหม่ เป็นเหมือนโครงการใหม่ที่รัฐบาลชนะเลือกตั้งมาแล้วบอกจะทำที่มันอาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่ใจหวังเนี่ยผมว่ามันมีเรื่องของการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องผมยกตัวอย่างกรุงเทพมหานครอย่างเงี้ย ผู้ว่าเนี่ยอาจจะเป็นอีกพรรคหนึ่งอะไรเงี้ยครับทีนี้พอเราไปทำตรงนี้ปุ๊บเนี่ยก็อาจจะถูกมองได้ว่าว่าเป็นการสร้าง แนวร่วมเป็นการสร้างคนที่ที่ชื่นชอบนโยบายอย่างเงี้ยเป็นต้นครับ เพราะฉะนั้น หน้าที่ของคนทำโครงการเนี่ยจะต้องอธิบาย ให้มากที่สุดนะครับว่าทำแบบไหนยังไงแต่โดยธรรมชาติของคนไทยเนี่ยผมว่ามีปัญหาเรื่องการเข้าถึงข้อมูลนะ ยกตัวอย่างเช่นวันนี้ถ้าเราจะทำ ทำโครงการสักโครงการเนี่ย แบงค์ทุกแบงค์เนี่ยเขาก็จะมีหน่วยให้คำปรึกษาเข้าไปถึงในพื้นที่จริงๆว่า แบงค์มีตัวช่วยอะไรบ้าง นี่คือรูปแบบธุรกิจต้องทำแบบนี้นะฮะแต่ของเราเนี่ยวันนี้เนี่ยอย่าว่าแต่กองทุนพัฒนาบริษัทสตรีเลย กองทุนหมู่บ้าน เอส เอ็ม แอล เนี่ยก็ยังมีคนที่เข้าถึงและไม่เข้าถึงเข้าถึงมากเข้าถึงน้อยอีก ซึ่ง มันเป็นธรรมชาติและโครงการนี้เป็นโครงการใหม่ด้วย ต้องสื่อสารนะครับว่าเขาจะได้รับสิทธิประโยชน์อะไรบ้างในการเข้าร่วมโครงการนี้ อย่างอย่างที่ผมเรียนเนี่ยคือพอบอกว่าเขียนโครงการปวดชาวบ้านก็ปวดหัวตึ๊บแล้วเขียนยังไงโครงการที่ว่า ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ทางทางพม.ก็มีหน่วยนะครับในการไปอธิบาย ว่าสามแผ่นก็ก็เขียนเข้ามาได้ และหน้าที่หลักของ ของ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือความจริงเนี่ยอย่างรูปแบบของ กองทุนพัฒนาสตรีกรุงเทพมหานครเนี่ยเขาชนะเลือกตั้งมาที่ผมบอกแล้วรัฐเนี่ยไม่ได้เป็นคนไปบอกนะครับว่าต้องเอาครูประทีปมาไม่ใช่นะ ก็เลือกตั้งกันมาแล้วเป็นกระบวนการที่มา ทุกโครงการที่ที่เสนอมาเนี่ยมันก็จะมีกรอบในการพิจารณาอนุมัติของเขาอยู่ ทีนี้มันเหมือนมันเหมือนยังไม่เห็นตัวฮะ ผมเข้าใจว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยคนจะพูดปากต่อปากว่านี่ไงร้านซูชินี่ไงน้ำแร่นี่ไงขนมแฮนด์เมดที่ทำแล้วได้เงินมา สองแสน มันก็จะไปปากต่อปากแต่โครงการนี้ในระยะยาวจะประสบความสำเร็จแน่นอนเพราะว่า ผู้หญิงประเทศไทยเนี่ยมีศักยภาพนะถ้าเราไปคุยกับผอ.นทีคลิปทองเนี่ยท่านก็จะบอกเลยเป็นมาตรฐานว่า กองทุนหมู่บ้าน เอส เอ็ม แอล เนี่ยถ้าผู้หญิงขับเคลื่อนเนี่ยมีวินัยมีระเบียบ ไม่ไม่ค่อยมีปัญหา แต่แน่นอนว่าในแง่ของของหลักประกันที่มีการคุยกันในห้องเมื่อสักครู่ว่าเอาไปแล้วเนี่ยจะคืนไม่คืนเนี่ยอันนี้มันก็ต้องมีเรื่องของของหลักการที่จะเกิดการหนี้ศูนย์บ้างอยู่แล้วแต่แต่โดยหลักการเนี่ยอย่างธนาคารคนจนในปากีสถานและในอินเดียเนี่ยกลับกลายว่าผู้มีรายได้น้อยเสียอีกที่ไม่ได้มีปัญหาในการใช้คืนหนี้
อืม
นี่นี่คือตัวเลขที่ที่มันส่งสะท้อนมาอย่างกองทุนหมู่บ้านเนี่ยหลายหลายชุมชนเนี่ยก็พัฒนานะครับ ออกผลต่อยอดขึ้นมาแล้วก็สามารถไปดูได้อะ ฉะนั้นสรุปก็คือว่าถามว่า คิดว่าโครงการนี้เนี่ย เกิดปัญหาตรงไหนยังไงเนี่ยผมคิดว่าเรื่องของการสื่อสารซึ่งไม่ใช่แค่ประชาสัมพันธ์นะสื่อสารอธิบายความทุกภาคส่วนว่าการเข้าร่วมโครงการนี้มันเข้าร่วมได้ไม่ยากเลยแล้วทุกคนก็สามารถได้ประโยชน์ถ้าคุณเข้าถึง ให้ประชาชนได้เข้าถึงแหล่งทุน แล้วก็เน้นการรวมกลุ่มด้วย คือความจริงเรื่องการมาว่า ยี่สิบเจ็ด จัดงานจะเชิญรัฐมนตรีท่านไหนเนี่ยมันอาจจะไม่เป็นเรื่องที่ต้องคุยกันด้วยซ้ำไป
อืม
แต่เนื่องจากว่าพอคุยกันเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่มีหลายคนดูอะ
อืม
อย่างตอนแรกพม.เริ่มจับก่อน
อืม
พอเปิดเวทีรับฟังเหมือนรอบสองนี่กลายเป็นพช.พัฒนาชุมชน
อืม
อย่างเงี้ยเป็นต้น ผมผมก็เลยคิดว่า คนที่จะเป็นกำลังหลักในมุมผมนะ ผมว่าน่าจะเป็นรัฐมนตรีศันสนีย์นาคพงศ์
อืม
ซึ่งซึ่งท่านจับกองทุนนี้เต็มๆนะครับรัฐมนตรีสันติท่านดูหลายเรื่องนะครับเรื่องการค้ามนุษย์เรื่องผู้พิการเรื่องอะไรตามกรอบนโยบายของพม.แต่
อืม
ท่านรัฐมนตรีศันสนีย์เนี่ยเดิมเนี่ยดูช่องสิบเอ็ดด้วยแต่ตอนนี้ไม่ได้ดูช่องสิบเอ็ดนะให้มาดูเรื่องนี้เลยโดยเฉพาะเลย
อืม
ผมเข้าใจว่าท่านจะต้องไปไป ไปพัฒนากระบวนการสื่อสาร ครับ
ถ้าเป็นผู้หญิงด้วยนะ
นี้ผลสัมฤทธิ์ของโครงการมันจะดูอย่างนี้เหมือนกันนะครับ ก็ดูเหมือนแบงค์เลยคือว่าพอครบรอบปีงบประมาณหนึ่งเนี่ยมาดูปั๊บเนี่ยอาจจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมเงินของกองทุนเนี่ยไม่ได้ถูกนำไปเบิกจ่ายเลย ทำไมไม่อนุมัติ มันมีโครงการมาน้อยเกินไปไหมหรือชาวบ้านเข้าใจผิดหรืออะไรยังไงเนี่ยเหล่านี้มันจะเป็น เค พี ไอ ที่จะจับเลยว่า ว่าการดำเนินการของกองทุนเนี่ยมันมันมันควรจะปรับปรุงตรงไหนบ้าง เพราะฉะนั้นถ้าถ้าให้ถามความเห็นถ้าให้นำเสนอจริงๆเนี่ยผมว่า ตัวขับเคลื่อนหลักคือท่านรัฐมนตรีศันสนีย์เนี่ย ท่านจะต้องออกแรงเยอะกว่านี้แต่แต่พมเนี่ยผมว่า เป็นกระบวนการเป็นองค์คาพยพที่พร้อมอะฮะพร้อมในการที่จะช่วยทำอยู่แล้ว ผมผมเข้าใจว่าห้ายุทธศาสตร์ที่นายกตั้งเนี่ยส่วนหนึ่งก็ ไม่เฉพาะรัฐบาลชุดนี้นะ ผมว่าทุกรัฐบาลมีปัญหาในเรื่องการสื่อสาร เอ่อผมยกตัวอย่างเรื่องจำนำข้าวอย่างเงี้ยถ้าผมจะอธิบายในมุมของพมนะ ผมจะอธิบายอย่างนี้ว่า จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามันจะขาดทุน ไปบ้างเนี่ย แต่ว่าวันนี้เนี่ยถ้าเราไปดูว่า ค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำที่บอกสามร้อยมีโอ้ขึ้นแล้วจ่ายไม่ไหวเนี่ยแต่วันนี้แรงงานภาคก่อสร้าง เราเลยจ้างเลยจากพม่าแล้วนะครับไปจ้างเขมรแล้วนะครับตอนนี้ ขาดแคลนนะครับโรงงานในขาดหมดเพราะอะไรครับกลับบ้าน ไปทำนา ซึ่งกลายเป็นว่านี่คือการคืนความสุขกลับบ้านไปสู่ชุมชน สังคมชนบทไทยได้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งเมื่อก่อนคนทำนามีแต่คนแก่ๆแต่วันนี้ลูกหลานก็ ละทิ้งจากภาคอุตสาหกรรมกลับไปอยู่บ้านทำนานี่เป็นความสุขซึ่งประเมินเป็นมูลค่าเงินไม่ได้นี่อธิบายแบบสังคมก็ถ้าทุกคนช่วยกันพูดแบบนี้ครับเช่นแรงงานมีมิติยังไงอะไรเงี้ยก็จะ คือวันนี้กลายเป็นว่าทุกฝ่ายก็จะไปคาดคั้นซึ่งถามว่าจำเป็นไหมก็จำเป็นอะ ว่าตกลงมีข้าวอยู่กี่ล้านตันขายไปกี่ล้านตันขายราคาเท่าไหร่ที่เหลืออยู่เหลือเท่าไหร่จะขายยังไง เพราะฉะนั้นนายกก็จึงจึงมอบนโยบายแบบนี้ครับว่าทุกส่วนเนี่ยถ้าได้ทำหน้าที่ของตัวเองซะแล้วเนี่ย ดีซะแล้วเนี่ยมันก็ช่วยแบ่งเบา คนอื่นด้วย อย่างเมื่อวานที่ประชุมกันที่ที่ห้าศูนย์หนึ่งเมื่อวานเนี่ยก็คุยเรื่องนี้ครับ แต่ถามว่าพมทำเยอะไหมเนี่ยผมว่าในส่วนของพมเนี่ยก็เยอะนะครับ คนมองข้างนอกเข้าไปอาจจะบอกโอ้พมไม่ไม่ประชาสัมพันธ์แต่จริงๆเนี่ยถ้าเมื่อวานในวงประชุมถามว่าพมไม่ไม่ผลักดันเต็มที่เนี่ยผมจะเถียงเลยนะเพราะงานของพมหลายเรื่องเนี่ยมันก็ไปได้ดี ครับ